สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่นะคะ เป็นเรื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็คือเรื่องการหารทศนิยมกับทศนิยมนะคะ เด็กๆบางคนเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าครูก็เหมือนมาทบทวนนะคะเผื่อบางคนยังงงอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ วันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้ สาม ตัวอย่างด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งครูมี เก้าจุดหก หารกับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าหารปกตินะคะ เราก็จะเอาตัวตั้งเนี่ยเขียนเข้าไปใช่ไหมคะ ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารนะคะ เก้าจุดหก แบบนี้ แล้วก็ตัวหารก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด แบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราหาการหารใช่ไหม เราก็จะต้องท่องว่า เอ๊ะ ตัว อันเนี้ยคูณอะไรนะ แล้วจะได้ตัวตั้งใช่ไหมคะ เออ ปกติสมมุติมันเป็นเลขสองเนี้ย เราก็จะต้องใช้สูตรคูณแม่สอง สองอะไรได้เก้าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยนะคะเขาเป็นทศนิยมอยู่ ซึ่งการเป็นทศนิยมแบบนี้มันจะหาลำบากมากใช่ไหมกว่าเราจะไปดูว่าเอ้ย ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณอะไรเราได้เก้าได้ เก้าจุดหก อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นค่ะมันมีหลักการสำคัญอยู่คืออ่าเดี๋ยวครูขอลบอันนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครน่าจะพอเข้าใจแล้วน่าจะตอบได้นะคะ หลักการสำคัญในการหารทศนิยมนะคะ ก็คือการทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับนะคะอ้าวแล้วทำยังไงอ่าโอเคทำยังไงทำยังไงถึงจะเป็นจำนวนนับ ก็คือตอนนี้จุดเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำการเลื่อนจุดให้ไปอยู่ด้านหลังตัวเลขตัวนี้ค่ะ นี่ตัวเลขแปดตรงนี้ด้านหลังสุดตรงนี้เลยนะคะ ของตัวหารเนี่ยค่ะ ให้จุดมาอยู่ตรงนี้โอเคไหมคะอ่าอันเนี้ยมันจะได้เป็นกลายเป็นแปดโอเคไหมคะอ่ากลายเป็นแปดเพราะว่าจุดไปอยู่ด้านหลังโอเคไหมอ่านี่คือการเลื่อนจุดของตัวหาร แต่ว่าการเลื่อนจุดของตัวหารแบบนี้จะเลื่อนตัวหารเฉยๆไม่ได้นะคะ จะต้องไปเลื่อนตัวตั้งด้วย ก็คือเน้นที่ตัวหารเป็นหลัก ตัวหารเป็นจำนวนนับเมื่อเลื่อนไปกี่ตัว ตัวตั้งก็ต้องเลื่อนไปตามนั้นนะคะอ่ะอย่างอันนี้เลื่อนไปมันต้องจะต้องเลื่อนไปสองตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีเลื่อนไปหนึ่งตัวแล้ว อ้าวมันไม่มีตัวอะไรเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะมันมีอยู่นะคะ ก็คือ เก้าจุดหก เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เท่ากับ เก้าจุดหกศูนย์ เก้าจุดหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ คือหลังจุดเติมศูนย์ไปกี่ตัวก็จะมีค่าเท่าเดิมนะคะ โอเคนะ มันก็คือ เก้าจุดหก เหมือนกัน โอเคนะคะ จริงๆแล้วก็คือเขาจะมีเลขศูนย์อยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนแบบนี้ โอเคนะคะ ดังนั้นถ้าหนูเลื่อนไปแบบนี้เราไม่เจอแสดงว่าจริงๆมันมีศูนย์เติมศูนย์ไปอีกนะคะอ่ะก็เลยจะเลื่อนเป็นหนึ่งตัวสองตัวเลื่อนจุดไปอยู่ตรงนี้ โอเคไหมคะ มันก็เลยจะกลายเป็นอ่ะครูขอลบอันนี้ออกก่อนนะ ก็เลยจะกลายเป็นว่าอันนี้เลื่อนไปกลายเป็นหก เก้าร้อยหกสิบนะคะหารกับศูนย์อ่าไม่ศูนย์แล้วเลื่อนไปข้างหลังแปดแล้วนะคะก็จะกลายเป็นแปดเลยแบบนี้นะคะก็เลยได้เป็นเก้าร้อยหกสิบหารด้วยแปดโอเคไหมคะอ่าแล้วทำไมเราถึงเลื่อนจุดแบบนี้ได้ก็คือจริงๆแล้วการเลื่อนจุดเนี่ยค่ะมันคือการคูณอ่าคูณสิบหรือว่าคูณร้อยหรือว่าคูณพันอ่าแล้วแต่จุดใช่ไหมคะอย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์แปด แบบนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแบบนี้ต้องคูณกับหนึ่งร้อยเห็นไหมคะอ่าถ้าคูณกับหนึ่งร้อยเป็นการคูณอ่าเราอาศัยหลักของการคูณทศนิยมเนาะอ่าถ้าอะไรก็ตามคูณหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะเติมศูนย์เข้าไปข้างหลังสองตัวแล้วก็การคูณทศนิยมก็คือมองเสมือนว่าไม่มีจุดก่อนมันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนแปดคูณหนึ่งร้อยก่อนอ่ะเราเอาแปดคูณหนึ่งร้อยเนี่ยได้แปดร้อยนะคะดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์แปด เนี่ยคูณหนึ่งร้อยเนี่ยค่ะเออไอแปดร้อยเนี่ยมันจะต้องเติมจุดไปอีกสองตำแหน่งก็จะกลายเป็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือแปดนั่นเองโอเคไหมคะเออมันก็คือเป็นเหมือนการเลื่อนจุดก็คือการคูณสิบคูณร้อยหรือว่าคูณพันนะคะไปแล้วเขาเนี่ยจุดมันจะเลื่อนไปด้านหลังเขาก็จะกลายเป็นจำนวนนับนะคะเออซึ่งถ้าอันนี้คูณร้อยด้วยไอตัวตั้งก็ต้องคูณร้อยด้วยแบบนี้นะคะทุกคนอ่าโอเคนะคะดังนั้นค่ะเราก็เลยจะได้เป็นเก้าร้อยหกสิบเนี่ยไปหารแปดนะคะเราก็ไปตั้งหารกันได้เลยตรงนี้นะคะ นี่ตั้งหารเลยก็คือเอาเก้าร้อยหกสิบนะคะเป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วยแปดอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าตัวหารก็แค่ตัวเดียวเองนะคะเราก็หารเลยค่ะแปดอะไรได้เก้าหรือว่าใกล้เคียงนะคะเราก็จะได้เป็นแปดหนึ่งแปดอ่าแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขแปดลงไปนะคะครูหวังว่าครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนหารน่าจะได้อยู่แล้วนะคะป หกแล้วนะโอเคแล้วก็เราก็ลบกันแบบนี้นะคะเก้าลบแปดนะคะเหลือหนึ่งค่ะอ่าพอลบกันเสร็จแล้วเราก็ดึงตัวถัดไปลงมานะคะก็คือเลขหกนั่นเองนะคะดึงลงมาปุ๊บก็จะกลายเป็นสิบหกนะคะแปดอะไรได้สิบหกก็เป็นแปด สอง สิบหกค่ะใส่สองแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่เลขสิบหกลงไปแล้วก็เอาสิบหกลบสิบหกนะคะซึ่งจะได้ศูนย์นะคะโอเคแล้วเราก็ดึงศูนย์ลงมาอีกนะคะมันก็คือศูนย์ใช่ไหมแปดอะไรได้ศูนย์ก็คือแปดศูนย์นั่นเองนะคะแสดงว่าตรงนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเลขศูนย์นะคะโอเคนะอ่ะเราก็เติมศูนย์ลงไปลบกันก็จะเหลือศูนย์แบบนี้นะคะโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนอ่าแสดงว่าคำตอบของเราคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะทุกคนเราก็ตอบตอบได้เลยอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ดังนั้นค่ะ ดอกจันไว้เลยจำไว้เลยค่ะว่า เราเนี่ยถ้าสมมติว่าตัวหารเป็นทศนิยมต้องเลื่อนจุดให้ตัวหารเป็นจำนวนนับก่อน แล้วตัวหารเลื่อนไปกี่ตัวตัวตั้งก็เลื่อนตามไปเท่านั้นโอเคไหมคะ แล้วก็ถ้าไม่เจอตัวเนี่ยอย่างข้อนี้ถ้าไม่เจอนะคะ สมมติเนี่ยเลื่อนมาหนึ่งตัวแล้วเอ้ยทำไมมันมีตัวเลขแล้วก็คือจริงๆมีศูนย์เสมอนะคะ ถ้าไม่มีตัวเลขด้านหลังจุดจริงๆมีศูนย์เสมอโอเคนะคะอ่ะประมาณนี้อ่ะถ้าใครยังงงอยู่เดี๋ยวเราไปดูข้อสองต่อกันเลยโอเคค่ะเด็กๆเราก็มาอยู่กันที่ข้อสองแล้วนะคะอ่ะข้อสองครูมี ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหก นะคะอ่ามีแบบนี้นะคะก็อย่างที่เราคุยกันไปก็คือเราจะต้องพุ่งไปดูที่ตัวหารเลยตัวหารของเราเนี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่งหก อันนี้ใช่ไหมคะซึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมคะเราจะต้องเลื่อนจุดให้เขาเป็นจำนวนนับอ่าไม่ไม่มีจุดมามาอยู่ระหว่าง ตัวเลขแบบนี้นะคะโอเคเลื่อนไปเลื่อนไปกี่ตัวอ่ะก็เลื่อนไปตรงนี้ค่ะให้มันอยู่หลังสุดตรงนี้เลยนะคะก็เป็นหนึ่ง สองอ่าเลื่อนไปสองตัวแล้วตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นสิบหกโอเคไหมคะถ้าตัวหารเลื่อนไปสองตัวตัวตั้งก็เลื่อนตามไปสองตัวเหมือนกันโอเคนะคะนี่ก็เลื่อนไปหนึ่ง สองนี่ไปอยู่ตรงนี้คืออยู่ระหว่างแปด สองตัวนี้นะคะก็จะกลายเป็น แปดจุดแปด ส่วนหน้าหน้าตรงนี้ไม่มีค่าไม่ต้องเขียนนะคะเราเลยกลายเป็น แปดจุดแปด หารด้วย สิบหก โอเคนะคะแล้วเราก็ตั้งหารยาวแบบนี้เลยค่ะทุกคนอ่า แปดจุดแปด หารด้วย สิบหก นะคะแบบนี้อ่าทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ สังเกตว่าเราเคยหารอ่าโจทย์ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะคือตัวตั้งเนี่ยเป็นทศนิยมอ่าแต่ว่าตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนนับแล้วแบบนี้หารได้นะคะทุกคนก็คือ แต่ว่ามันมีหลักการอยู่ก็คือว่าคำตอบเนี่ยค่ะจุดมันจะต้องอยู่ตรงกับตัวตั้งนี่ก็คืออยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะตัวตั้งจุดอยู่ตรงนี้ คำตอบจุดก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็หารไปเสมือนว่าไม่มีจุดเลยโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูค่ะอ่ะ อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะอ่ะสิบหกก่อนอื่นเราก็ต้องดูตัวแรกสิบหกอะไรได้แปดอ่ะแปดเนี่ย น้อยกว่าสิบหกนะคะดังนั้นก็ไม่มีสิบหกอะไรได้แปดเติมศูนย์ไปเลยค่ะแล้วเราก็มองไปเป็นแปดสิบแปดได้เลยนะคะสิบหกคูณอะไรได้แปดสิบแปดเราต้องมาลองทดคิดตรงนี้ก่อนสิบหกคูณอะไรนะแล้วใกล้แปดสิบแปดถูกไหมคะอ่ะใกล้แปดสิบแปดทีนี้ค่ะเราก็ต้องลองแบบว่าคิดในใจก่อนว่าเอ๊ะ การที่แบบสิบหกมันจะลองคูณกับอะไรเนี่ยค่ะเราจะไปลองทุกตัวก็ไม่ได้มันจะเสียเวลาใช่ไหมคะจริงๆแต่ว่าถ้าใครนึกวิธีไม่ออกก็แบบลองสุ่มมาสักตัวหนึ่งแล้วก็เทียบค่าดูเอานะคะแล้วก็คูณไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้โอเคนะคะแต่ว่าครูจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือลองประมาณดูอ่ะลองประมาณสิบหกเนี่ยเป็นสักยี่สิบนะคะเพราะว่าสิบหกเนี่ยมันใกล้ยี่สิบเนาะอ่ะถ้ายี่สิบเนี่ยเราจะคิดง่ายใช่ไหมคะคือถ้ายี่สิบอ่ะคูณห้ามันจะได้หนึ่งร้อยใช่ไหม อ่ะซึ่งมันเกินถูกไหมคะมันเกินแปดสิบแปดแต่ว่าสิบหกของเราเนี่ยมันก็น้อยกว่ายี่สิบแสดงว่าถ้าสิบหกเนี่ย คูณสักประมาณห้าก็อาจจะใกล้เคียงแปดสิบแปดเนี่ยเราจะเราจะพอเห็นแนวโน้มอะค่ะว่าเราควรลองคูณกับอะไรจะได้ไม่ไม่เสียเวลาไปคูณหลายตัวนะคะดังนั้นลองสิบหกคูณห้าก่อนถ้าไม่ถึงก็คูณลองคูณอีกถ้าเกินอ่ะก็ลองกลับไปคูณตัวที่น้อยกว่าโอเคนะคะอ่ะห้า หก สามสิบใส่ศูนย์ทดสามค่ะห้า หนึ่ง ห้าทดอีกสามเป็น แปดนะคะโอเคอ่ะก็เลยได้เป็นแปดสิบ สิบหกคูณห้าได้แปดสิบซึ่งมันไม่เกินและมันก็ใกล้เคียงมากๆนะคะแสดงว่าอันนี้ใช้เลยค่ะก็คือได้เป็นห้าเราก็เขียนไปเลยห้าโอเคนะคะได้เป็นแปดสิบก็เขียนไปเลยค่ะแปดสิบแบบนี้แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่แปดสิบเนาะคือศูนย์เนี่ยมันเอ้ยจุดมันจะอยู่ตรงกันตลอดแบบนี้เลยนะคะเราก็ใส่จุดให้ครูด้วยแบบนี้อ่ะแล้วก็เอาเขามาลบกันนะคะทุกคนอ่าแล้วก็จุดก็อยู่ที่เดิมนี่ลบกันปกติเหมือนตัวเลขแปดลบแปดเหลือศูนย์ แปดลบศูนย์เหลือแปดแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็เอ้ยมัน มันไม่เหลือ ศูนย์นะคะทุกคนมันเหมือนมีเศษใช่ไหมคะเออแต่ว่าเราอยู่ถึงป หกแล้วเนาะจะหารแบบไม่มีเศษแล้วนะคะซึ่งแล้วเราทำยังไงต่อมันไม่มีตัวดึงอ่าถ้ามันไม่มีตัวดึงนะคะทุกคนก็คือจริงๆแล้วหลังจุดเนี่ยมันมีศูนย์อยู่เสมอเลยโอเคไหมคะก็อย่างที่ครูเคยพูดไปแล้วว่าถ้ามันเป็น แปดจุดแปด มันก็เท่ากับ แปดจุดแปดศูนย์ เท่ากับ แปดจุดแปดศูนย์ศูนย์ ก็คือจะเติมศูนย์ไปกี่ตัวมันก็คือ แปดจุดแปด เหมือนเดิมนะคะดังนั้นด้านหลังเนี่ยมีศูนย์อยู่เสมอค่ะถ้าไม่มีตัวดึงก็คือมันมีศูนย์ดังนั้นต้องดึงศูนย์ลงมานะคะโอเคเราก็เติมศูนย์ไปก่อน นี่ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ดึงเขาลงมาเลยนะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็นแปดสิบมองเสมือนไม่มีจุดเออซึ่งแปดสิบมันก็คืออะไรก็คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วตรงนี้นะคะสิบหกคูณห้าได้แปดสิบแสดงว่าเราใช้ห้าเหมือนเดิมนะคะแบบนี้อ่ะได้แปดสิบหรือว่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ นั่นเองนะคะแล้วก็เอามาลบกันนี่ก็ลบกันได้ศูนย์แล้วนะคะทุกคนแสดงว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็ตอบตอบได้เลยค่ะตอบเป็น ศูนย์จุดห้าห้า นะคะโอเคหรือว่าเดี๋ยวเขียนดังนั้นหน่อยก็ได้นะคะดังนั้นอ่าเพราะว่าเรามีการเลื่อนจุดอะไรนะคะแต่ว่าเวลาเขียนดังนั้นเนี่ยเอามาจากโจทย์นะนี่ดังนั้น ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด นะคะ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปด หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหก ค่ะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า คำตอบที่ได้ตรงนี้เลยนะคะแล้วเราก็ตอบตอบ ศูนย์จุดห้าห้า นั่นเองค่ะโอเคนะคะเด็กๆน่าจะพอได้เนาะก็คือในเรื่องนี้นะคะมีสองประเด็นด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งประเด็นในการเลื่อนตัวหารนะคะก็คือถ้าตัวหารเป็นทศนิยมอะค่ะต้องเลื่อนตัวหารเป็นจำนวนนับก็คือให้จุดไปอยู่ ตัวสุดท้ายเลยนะคะเนี่ยอย่างอันเนี้ยมีสองตำแหน่งเนี่ยก็เลื่อนจุดไปอยู่ตัวสุดท้ายแบบนี้เลยเลื่อนไปกี่ตัวตัวตั้งต้องเลื่อนตามไปเท่านั้นตัวนะคะถึงแม้ตัวตั้งจะมีสามตำแหน่งแต่ว่าเราต้องเลื่อนตามตัวหารโอเคไหมคะเออตัวตั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนนับนะเนี่ยอย่างข้อนี้ตัวตั้งเป็นทศนิยมก็ยังสามารถคิดได้อยู่นะคะทุกคนเราก็ถ้าตัวตั้งเป็นทศนิยมอันนี้ประเด็นที่สองก็คือถ้าตัวตั้งเป็นทศนิยมนะคะเราก็คำตอบของเราเนี่ยเราจะใส่จุดให้มันตรงกันกับตัวตั้งนะคะแล้วจุดเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เสมอเลยตรงกันแบบนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็หารแบบเสมือนไม่มีจุดแล้วเราก็จะได้คำตอบแต่ว่าถ้ามันยังไม่เป็นศูนย์ก็อย่าเพิ่งหยุดหารนะคะจะต้องดึงตัวถัดไปลงมาซึ่งถ้าไม่มีตัวเลขแล้วมันมีจุดอยู่เดิมแล้วนะคะแปลว่าด้านหลังเนี้ยมันเป็นศูนย์ได้เสมอเลยเราก็ดึงศูนย์มาได้ตลอดเลยโอเคนะคะประมาณนี้ค่ะข้อสองอ่ะ ทีนี้ถ้าใครยังงงอยู่เดี๋ยวเราไปลองดูข้อสุดท้ายกันนะคะโอเคนะ โอเคค่ะเด็กๆเราก็มาอยู่กันที่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อสุดท้ายอันนี้ค่ะครูมีโจทย์ก็คือ หนึ่งจุดเก้าห้า หารด้วย ศูนย์จุดสองหก นะคะเราก็มุ่งไปที่ตัวหารได้เลยนะคะทุกคนตัวหารของเราเป็น ศูนย์จุดสองหก นะคะซึ่งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งโอเคไหมคะอ่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราก็จะต้องทำตัวหารของเราเนี้ยค่ะให้เป็นจำนวนนับโอเคไหมคะสองตำแหน่งแสดงว่าเราก็จะต้องเลื่อนไปหนึ่งตัวสองตัวนี้ไปอยู่ด้านหลังแบบนี้ค่ะจาก ศูนย์จุดสองหก มันก็จะกลายเป็นยี่สิบหกนะคะโอเคนะคะทีนี้ถ้าตัวหารเลื่อนไปกี่ตัวนะคะตัวตั้งก็จะต้องเลื่อนไปเท่านั้นเหมือนกันนะคะเมื่อกี้สองใช่ไหมตัวตั้งก็ต้องเลื่อนไปสองเหมือนกันค่ะหนึ่งสองไปอยู่ตรงนี้ค่ะมันก็เลยจาก หนึ่งจุดเก้าห้า มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านั่นเองนะคะทุกคนแบบนี้ค่ะโอเคนะคะเราก็จะเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามาหารกับยี่สิบหกได้คำตอบเท่าไหร่มันจะเป็นคำตอบของการหารของ หนึ่งจุดเก้าห้า หารด้วย ศูนย์จุดสองหก นั่นเองค่ะทุกคนเราเอามาตั้งหารตรงนี้เลยนะคะเป็นจำนวนนับก็หารกันแบบปกติได้เลยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะหารด้วยยี่สิบหกแบบนี้ค่ะทุกคน โอเคนะคะอ่ะทีนี้เรามาหารกันเลยค่ะเราก็ดูตั้งแต่ตัวแรกนะคะเนี่ยเป็นเลขหนึ่งซึ่งเลขหนึ่งเนี่ยน้อยกว่ายี่สิบหกอยู่มากนะคะซึ่งไม่มีอยู่แล้วนะคะเราก็เติมศูนย์ไปได้เลยค่ะแบบนี้นะคะต่อไปเราก็มองเป็นสองตัวนะคะคือเป็นสิบเก้าซึ่งสิบเก้าก็ยังน้อยกว่ายี่สิบหกอยู่ดีค่ะทุกคนเราก็เติมศูนย์ลงไปเลยนะคะแล้วก็ตัวแล้วก็มองไปอีกนะคะหนึ่งตัวก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอันนี้คือเยอะกว่าแล้วแต่เรามาดูกันว่ายี่สิบหกคูณอะไรนะเราได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะอ่ะลองคิดซิยี่สิบหกคูณอะไรแล้ว ได้เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหรือใกล้นะคะอ่าใกล้เคียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหรือเท่ากับเลยนะคะทุกคนอ่ะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยครูพามองแบบว่าเปรียบเทียบใช่ไหมคะว่าเอ้ยเราประมาณยี่สิบหกเนี่ยให้ใกล้เคียงกับอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าหรือว่าครูมีอีกวิธีหนึ่งมานำเสนอนะคะก็คือ เราลองดูคืออันเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยมันใกล้กับสองร้อยใช่ไหมคะแล้วก็เรารู้ว่ายี่สิบหกเนี่ยคูณสิบนี่อ่ะอะไรก็ตามคูณสิบแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนเราก็คือเขียนตัวมันแล้วเติมศูนย์ลงไปแบบนี้ได้เลยคือมันได้สองร้อยหกสิบเออมันก็ใกล้ๆอยู่นะกับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแต่ว่ามันก็เกินมาเยอะอยู่ใช่ไหมคะแปลว่าถ้าจะให้ใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยค่ะแปลว่ายี่สิบหกเนี่ยมันน่าจะคูณสักประมาณเจ็ดหรือแปดอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเก้าเนี่ยมันจะยัง จะยังไม่ถึงใช่ไหมคะเพราะว่าคือการลดลงไปเนี่ยมันเหมือนกับการลบไปยี่สิบหกใช่ไหมคะเออมันก็น่าจะแบบว่ายังสองร้อยกว่าอยู่อ่าใช่ไหมแต่ถ้าคูณสักแปดสักเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใกล้ๆนะคะอ่าดังนั้นเราลองคูณดูว่าถ้าคูณแปดได้เท่าไหร่คูณเจ็ดได้เท่าไหร่นะคะอ่าลองคูณแปดก่อนละกันเนาะแปด หก สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ แปด สอง สิบหกนะคะทดอีกสี่กลายเป็นยี่สิบอ่าแบบนี้มันเกินนะคะทุกคนสองร้อยแปดแต่เราต้องการหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าค่ะดังนั้นน่าจะต้องเป็นเจ็ดแน่ๆแหละแต่ว่าเราต้องเอาผลคูณด้วยนะคะก็คูณเลยเจ็ด หก สี่สิบสองใส่สองทดสี่นะคะเจ็ด สอง สิบสี่ทดอีกสี่เป็นสิบแปด หนึ่งได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะซึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าใช้ได้นะคะทุกคนเราก็เขียนไปเลยค่ะตรงนี้เป็นเจ็ดนะคะแล้วก็เขียนด้านล่างตรงนี้ค่ะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะแล้วก็เอาเขามาลบกันเหมือนปกติเลยนะคะทุกคนห้าลบสองเหลือสามค่ะเก้าลบแปดเหลือหนึ่งค่ะหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ครูไม่เขียนได้เนาะ อ่ะโอเคทีนี้อุ้ยมันเหลือเศษค่ะทุกคนเหลือเศษสิบสามเพราะว่าไม่มีตัวดึงมาอีกแล้วใช่ไหมคะอ่าโอเคก็คือ เราอยู่ป .หก แล้วนะคะมันมีตัวดึงนะคะทุกคนอ้าวแล้วดึงอะไรอ่าบางคนบอกว่าก็เติมศูนย์ไปเลยค่ะครูแล้ว ดึงศูนย์ลงมาตลอดเพราะว่าครูบอกว่าถ้าไม่มีตัวดึงลงมาก็คือมันเป็นเลขศูนย์นะคะโอเคแต่อย่าลืมนะคะทุกคนมันจะเติมศูนย์แบบนั้นได้เนี่ยมันต้องมีจุดโอเคไหมคะข้ออื่นๆเด็กๆลองกลับไปดูนะคะว่ามันมีจุดอยู่แล้วแล้วเราสามารถเติมศูนย์ด้านหลังไปได้เลยเพราะว่าศูนย์หลังจุดไม่มีค่านะคะมันจะมีค่าเท่าเดิมนะคะแต่ข้อนี้มันยังไม่มีจุดเลยค่ะทุกคนดังนั้นหนูจะต้องใส่จุดให้เขาก่อนค่ะมันจะเรียกว่าเป็นใส่จุดแล้วเติมศูนย์โอเคไหมเพราะว่าหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามันก็เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์มันก็เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์แบบนี้ถ้าสมมุติเราใส่จุดเนี่ยเราจะเติมศูนย์ไปกี่ตัวมันก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเท่าเดิมโอเคไหมคะนี่แบบนี้นะคะเราก็เลยใส่จุดเติมศูนย์ไปแล้วก็ดึงเขาลงมานะคะ จริงๆดึงลงมาเนี่ยมันจะต้องมีจุดมาด้วยเนาะเพราะว่าจุดมันจะต้องอยู่ตรงกันเสมอแบบนี้นะคะพอดึงศูนย์ลงมาแล้วจริงๆมันก็คือ สิบสามจุดศูนย์ ซึ่ง สิบสามจุดศูนย์ มันก็มีค่าเท่าเดิมคือ สิบสาม นะคะดังนั้นค่ามันไม่เปลี่ยนนะคะโอเคนะแล้วก็ถ้าตัวตั้งมีจุดแบบนี้แปลว่าผลหารก็จะต้องมีจุดที่มันอยู่ตรงกันแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนโอเคนะคะอ่ะเราใส่จุดให้ตรงกันแบบนี้นะคะแต่ว่าเวลาคิดเลขเวลาคิดอะไรก็มองเสมือนว่าเขาไม่มีจุดนะคะดังนั้นเราก็มองยี่สิบหกนะคะ คูณอะไรนะแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบแบบนี้นะคะทุกคนอ่ายี่สิบหกคูณอะไรดีทีนี้เราไปมองเปรียบเทียบค่ะเราอยากได้หนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหมคะสิ่งที่เรามีคือหนึ่งร้อยแปดสิบสองอ่าใช่ไหมคะเราคูณกับเจ็ดถ้ามันลดลงไปเป็นหกเนี่ยมันอาจจะแบบยังไม่ถึงสามสิบใช่ไหมคะดังนั้นมันน่าจะเป็นประมาณห้าหรือเปล่าอ่าเราก็ลองคูณเลยนะคะทุกคนอ่าลองคูณถ้าใครลองแล้วยังไม่ใช่ก็ลองคูณไปได้เรื่อยๆนะคะทุกคนห้า หกเป็นสามสิบใส่ศูนย์ทดสามค่ะห้า สองเป็นสิบทดอีกสามเป็นสิบสามแบบนี้โอเคได้แล้วนะคะทุกคนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบค่ะแบบนี้ใช้ได้เลยก็คือใช้เลขห้านั่นเองนะคะแล้วเราก็เขียนลงไปเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบแต่จริงๆมันคือ สิบสามจุดศูนย์ ค่ะทุกคนก็ใส่จุดให้ตรงกันนะคะลบกันก็จะเหลือศูนย์นั่นเองนะคะอ้าวครูมาใส่ขีดอะไรตรงนี้คะเนี่ยอ่าโอเค แบบนี้ค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเราก็จะได้คำตอบค่ะเป็น ศูนย์ เอ้ย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดจุดห้า ซึ่งศูนย์ด้านหน้าตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะทุกคนก็ได้คำตอบเป็น เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะดังนั้นอ่าก่อนตอบเขียนหน่อยดังนั้นค่ะ หนึ่งจุดเก้าห้า เขียนตรงตัวโจทย์นะคะหารกับ ศูนย์จุดสองหก นะคะเท่ากับ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะทุกคนโอเคนะแล้วเราก็ตอบตอบได้เลยเป็น เจ็ดจุดห้า นะคะโอเคนะคะหวังว่าเด็กๆน่าจะพอเข้าใจเนาะถ้าใครยังมีอะไรสงสัยอยู่นะคะก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะหรือว่าสามารถสอบถามสิ่งที่สงสัยนะคะผ่านมาทางครูประจำชั้นก็ได้นะคะหรือว่าถ้าติดต่อครูมาได้ก็สอบถามครูได้เลยนะคะทุกคนโอเคนะคะก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ